สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย 100%เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chatba นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับมาวันนี้แน่แล้วเราก็มาจัดจนได้ครับแพ็คนี้เลยครับของแลกเปลี่ยน MLS นะครับ 85-97 บอกได้เลยว่าโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะทั้งหมดทั้ง50ชุดเนี่ยก็ประมาณ70กว่าล้านเลยนะครับในการลงทุนครั้งนี้ซึ่งแลกแล้วเนี่ยขายไม่ได้ด้วยนะท่านผู้ชมบอกได้เลยว่าผมลงทุนไป70ล้านเพราะว่าบางตัวก็มีไม่ครบนะครับมาเดี๋ยวเราจัดแบบรัวๆเลยแล้วกันนะกดไปเลย50ชุดนะครับ กดไป จัดมาจังหวะนี้ ว้ามา TY ลุ้นกันไปครับขอให้ได้ตัวใช้ก็โอเค CB ครับ แมนเชสเตอร์ จอห์นสโตนนะอันนี้คือขายไม่ได้นะย้ำนะว่าขายไม่ได้นะที่2ไป กดกระรัวกดเลยไม่ต้องรอแสง เดี๋ยวมันจะนานเกิน85แต่ตอนนี้ต้องลุ้นกันไปก่อน นะครับยาวๆกดไปเลยครับ แต่ก็รอวาร์ปนะรอวาร์ป87ครับโอ้ TY มาเยอะนะ TY มาเยอะ เอาไปแลกแพ็ค TY ได้อยู่ที่มันขายได้อะ อย่างน้อยก็น่าจะคืนสักหน่อยสักหน่อยนะกดไป แต่วันนี้ไม่วาร์ปครั้งแรกครับนี่การ์ดใหม่มา จัดไป โอเคไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ ผมกว่าจะซื้อตัว80ครบนี่คืออย่างนานมาแล้วฮะ wild card ครับผม อิตาลีครับ CB ว่ะ เฮ้ย อ๋อ85 <laughs> ไม่น่าลุ้นอะไร โอเคครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับตอนนี้ชุดที่6ละ กดไปเลยครับ ป้าบเข้าให้ครับ ยังไงครับ wild card มาครับ เยอรมันฮะ หน้าเป้าว่ะ เอ้ยสตุตการ์ด โอเค90ขึ้นก็โอเคนะเดี๋ยวต้องเช็คนิดนึง โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็คหลังๆแรกๆน่าจะยังเป็น80ขึ้นไป จัดมาจัดมา อ่ะแซมบ้าครับ กดมา กดเลยกดเลยอย่าไปรออย่าไปหยอง ปึ๊บ ป้าบว้าไป wild card ครับ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจอห์นสโตนเนี่ย ดีอยู่ตัวเดียวนะ อันตรายเลยนะ ไปต่อครับ กดไป รัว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  จังหวะนี้ MLS เมสซี่จะมาหรือเปล่า เมสซี่มีเปล่า <laughs> ประเด็นว่าเมสซี่มีหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูนิดนึงนะ ไม่ได้ดูเหมือนกัน น่าจะมีครับ นี่ 85 มา ที่จริงอ่ะ ใครที่มีสัก 50-60 ตัว แล้วก็ลองมาแลกดูก็ได้ มันก็จะได้ตัวที่มาแลกต่อได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อทีเดียวนะ มันก็ลองแลกไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าใครแบบไม่ได้รีบอย่างเงี้ย มันมีเวลาตั้ง 13 วันเนาะ ก็พยายามเก็บทุกวันทุกวันแล้วก็มาแลกได้ นะครับ นี่มีสตอยคอฟ แมทธิอุส แต่ไม่มีเมสซี่ว่ะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าได้มาใช้ก็โอเคละ ไปลุยต่อฮะ กดไปครับนี่แลกเปลี่ยนของ MLS ครบแล้ว TY มา อิตาลี มาดินี่ไป CD โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย กัตตุโซ่ว่ะ เอ้ย โอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง ไปต่อไปต่อ ผมว่าอย่างน้อยๆอ่ะ ถ้าใครที่เพิ่งเล่นนะ แล้วก็เป็นสายฟรี ผมว่าหาตัวมาลงเล่นได้นะ ใครที่มีแบบมาร์เคลาโน่เยอะๆก็มาอัพเลย ให้ได้สักเม็ดม่วงทุกตัว ผมว่าก็โหดแล้ว เอาจริงแพ็คนี้เอาโอเคอ่ะ คือใครที่มีพวกแพ็ค80แบบ 80 84 อะไรเงี้ยก็จัดได้เลยนะครับ อย่าไปกลัว แต่จะเปิดทีเดียวทีเดียวเนี่ยน่าจะดีกว่านะ เปิดทีละครั้งทีละครั้งบางทีก็แล้วแต่ดวงแต่ละวันนะครับ เปิดทีเดียวไปเลย แบบเก็บสะสมอะไรเงี้ย ไปครับ จังหวะนี้ครับโคโลมัวนี่ครับ ไปครับ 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 ไปอย่างเดียวครับ ไปลุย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  นี่ เดี๋ยวเราเอา TY เนี่ยไปแลกได้อยู่นะ รู้สึกนะ เดี๋ยวลองไปดูนิดนึงนะ ขอแวบนิดนึง เนี่ย มันแลกตรงนี้ได้ ใช่ไหมเออ ใช่ ไม่แน่ไม่แน่ได้ตรงนี้นะ คือเหมือนกับว่ามาหมุนตรงนี้แล้วก็ไปแลกตรงโน้น มา เฮ้ย แต่ว่าเราต้องดูดีๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันกิน TY ไปเราก็เก็บพวกการ์ด TY ไว้ก็พอเนี่ย พวกแบบเนี้ยเก็บไว้ แต่ถ้าใครจะแลกต่อก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าเก็บไว้แล้วไปแลก แพ็คตะกี้ดีกว่า อย่างน้อยได้เงินคืนสัก30 ล้านก็ยังดีนะ กดเลย ดูไม่น่าลุ้นแล้วสเปนเนี่ย มาครับจังหวะนี้ ปึ๊บ วาร์ป ไม่วาร์ป TY ครับ อันนี้เราก็ต้องดูดีๆนะ พอหลังๆเนี่ย ตรง 80 เนี่ย เช็คให้ดี เดี๋ยวมันกินการ์ด TY เข้าไปนะครับ เดี๋ยวทีนี้ออกไม่ได้แล้ว โอเค ไปต่อครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบแน่นอนครับ อาจจะยาวนะคลิปนี้ ปึ๊บ จังหวะนี้ครับผม บราซิลฮะ LW อ่ะ โอ้โห โอ้โห จริงๆ wild card ดูทรงแบบไม่น่าลุ้นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราอาจจะกดเลยดีกว่า ถ้าเป็น wild card ลุ้น TY พอนะ กับ การ์ดใหม่ การ์ดใหม่รู้สึกจะเป็นฉากเขียวนะ ถ้าจำไม่ผิด ไปเรื่อยๆครับซาวิเนีย ไปเรื่อยๆครับ ยาวๆครับ ยาวๆครับ นี่การ์ดใหม่ ยังไม่ออกแบบ 90 เลยนะ 20 ชุดละ 20 ชุดละ กำลังจะครึ่งทาง นี่ 89 มาว่ะ 89 มาว่ะ เดี๋ยวขอเช็คนิดนึง โอเค เพื่อความชัวร์นะ ระวังด้วย พวกนักเตะ 80 บวก 84 บวกเนี่ย มันกินหมดอะแต่ 84 ไม่เป็นไรไง มันเอาตัวเดียวไง มันเห็นอยู่แล้ว กดเลยแล้วก็กดเลยมาแบบนี้กดเลย มาครับ คือถ้าไม่ใช่ TY ก็ไม่ค่อยมีลุ้นแล้วนะ เอาจริง เนี่ยดูมันไม่มีอะไรแล้ว เช็คนิดนึง โอเค ไปต่อครับ กำลังจะครึ่งทาง เฮ้ย เมสซี่ 97 ก็ได้ TY 97 สักตัวหนึ่ง ไม่ต้องลุ้น กดเลย เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าระยะไหนนะ โอ้อีกไกลอีกไกล ผมเตรียมมาเยอะ บอกเลย เตรียมมาเยอะ กดมาจังหวะนี้ wild card โอ้โห มาว่ะ 90 มีลุ้นอยู่นะ แต่ 90 เอาไปแลกอะไรไม่ได้อยู่นะ มันซื้อขายไม่ได้ไง ไปต่อครับ ครึ่งทางละ สู้เขา กดเลย ฟับ กดเลย นี่ เอาจัดจุกๆไปเลยวันนี้ ฟับ 87 ครับ การใหม่ MLS ไปต่อเลยครับ รัวๆครับ อย่างเดือด อย่างเดือดแน่นอน ผมว่าเมสซี่ต้องมาจังหวะนี้ นี่การ์ดแบบนี้มีลุ้นอยู่ อาจจะเป็นปีใหม่ก็ได้ครับ แมนยูอ่ะ เอ้ย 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 ไป ไปต่อ ไปต่อ เอา events มาแลกก็เลยได้เด็กแมนยูไป จังหวะนี้ wild card ไม่ต้องลุ้นไป เฮ้ย มันเปลี่ยนการ์ดว่ะ เดี๋ยวดูทรงใหม่ดิ เนี่ย เดี๋ยวมันจะเริ่มแบบกิน 84 แล้วนะ ทุกคนดูให้ดีนะ คือ 83 เริ่มจะหมดละ ดูให้ดีด้วยนะครับ 84 เรายังแบบยังไม่ใช้ไม่หมดนะ ดูให้ดีด้วย มาครับจังหวะนี้ วาร์ป TY wild card ว่ะ ดูให้ดี ดูให้ดี 83 นะครับ เดี๋ยวมันกิน 84 จบเลยนะ ใครที่เตรียมมาพอดีพอดีกลายไปว่าขาดนะครับ มาครับจังหวะนี้ TY ครับ ต้องเช็คตลอดอะพอหลังๆอะ ไม่งั้นอันตรายนะ ขี้เกียจไปนั่งซื้อใหม่ไม่ใช่อะไรหรอก แถมมันขายไม่ได้ด้วยแพ็คไอเนี้ย มาเปลืองอีก กดเลย เฮ้ย TY แบบ97สักตัวสิ นักเตะเต็มตลาด84ยังอยู่โอเค เฮ้ย34ชุดแล้วเว้ย จริงๆมันก็เร็วอยู่นะ wild card อีกแล้ว wild card อย่างเยอะ กดเลย35แล้วไป จังหวะนี้ wild card อีกแล้ว พี่เอาตัวอื่นก็ได้พี่TY 95 94อะไรก็ได้ตั้งเยอะตั้งแยะ มาหน่อยครับพี่ TY ครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือไม่น่าเหลืออะไร <laughs> ต้อง warp อย่างเดียวตอนนี้ลุ้น warp ไว้ก่อน ฟาบ TY Wild card ไม่น่าลุ้นละ ใกล้หมดละ83ใกล้หมดละ ฟาบ จังหวะนี้ครับ wild card ครับอิตาลี อ๋อก็เดี๋ยวเราเอาอันนี้ก็ได้นะเอา84เข้าไปเลยก็ได้ขี้เกียจไปหาแล้วนะไป เพราะว่าเราเอาตัวที่ได้มาไปแลกต่อก็ได้ เดี๋ยวถ้าขายยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน แลกไปก่อน เช็คเป็นระยะระยะเลย ลองแลก OVR เยอะๆเผื่อมันจะดีขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ 85 ไปเลย อย่าไปหยอง อย่าไปหยองกดไป โอ้โห นี่ มันต้องเอาแพงๆ ไม่มีเลย ไม่มีอะไรดีขึ้นนี่85มาละ85โอเค ไม่เป็นไรจะหมดละจะหมดละขี้เกียจไปหาซื้อละ กดเลยกดเลยกดเลย น่าจะพอแหละ โอ้โห wild card อย่างเดียวเลยวะ เนี่ยเอาตัวที่ได้มาแลกเลยจะได้รู้เผื่อจะได้ของดีกดไปครับจังหวะนี้88พอปะเนี่ยโอ้ย อีกนิดเดียวจะจบอยู่แล้ว อ่ะการ์ดใหม่ไม่รู้ทำอะไรแลกไปก่อน เดี๋ยวเกิดต้องใช้ขึ้นมาก็ซวยไป <laughs> ใช้ไปก่อนขี้เกียจไปซื้อ จะจบอยู่แล้วมาจังหวะนี้ โอ้โห wild card ว่ะ อีก5ชุดสุดท้าย กด TY TY เออนั่นแหละ อิตาลี CB เหอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเมาดินี่นะ เกือบเมาดินี่นะ CB อิตาลี <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องไป ไป โอ้โห จะหมดอยู่แล้ว มาครับจังหวะนี้ ฟบ TY Y การ์ด ผมว่าเอา TY ไปแลกเลยแล้วกัน ไม่รอแล้ว ไปครับ ไม่อยากหาแล้ว กดเลย ยังไงก็ขายไม่ได้อยู่แล้ว กดไปเลยฮะ ฟาบเข้าให้ครับ โอ้โห ไวการ์ดว่ะ ไปครับ อย่าไปหยองฮะ TY ดิ เฮ้ย โอ้โห สุดท้ายครับท่านผู้ชม เอาการ์ดใหม่แลกไปเลย สวยๆนะ ขอแสงหนึ่งแล้วกัน ส่งท้ายไป แสงเดียว ปกติยังไม่กดนะ แสงเดียวเท่านั้น ไปครับ แสงเดียว รู้เรื่อง ฟึบ โอ้โห ไม่น่าเหลือนะ ไม่น่าเหลือนะ 90 ครับ เฮ้ย โอเคครับทุกคนก็จบกันไปแล้วขอบคุณมากนะครับสำหรับที่เข้ามารับชมนะ วันนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ แต่ใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์เยอะกดแชร์กันไปนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูอีกนะครับ คอมเมนต์บวก1มานะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบาย